ก็สวัสดีนะคะ มาพบกับช่องของนาคนะคะ วันนี้นะคะนาคก็เอาฮานอยมาลงอีกเหมือนเดิมนะคะฮานอยวันนี้นาคก็ลงสายนะคะ เพราะว่าที่บ้านนาคที่เมืองระยองนะคะ ก็คืออยู่ที่ร้านเนี่ยฝนตกเช้านี้นะคะ ทั้งหมด5รอบแล้ว <laughs> คือฝนมันตกนะคะ อันนี้ก็มืดมาอีกแล้วนะคะ เนี่ยใช่ จริงๆแล้วเมื่อวานนี้นะคะนาคว่าจะทำสรุป หวยรัฐบาลไทยชุดบนนะคะ ที่ชุดวัดใจนะคะนาคยังไม่ได้ทำลงอ่ะ เนาะ แต่วันนี้นะคะก็จะพยายามนะคะ วันนี้จะพยายามลงนะคะ ก็เดี๋ยวทำฮานอยเสร็จแล้วนาคก็จะลงหวยรัฐบาลไทยเลยนะคะ ถ้าทันนะคะเนี่ยมันมืดมาอีกแล้วนี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะนี่ค่ะวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุน สลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทย เป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ ผิดกฎหมายนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะ เมื่อเช้านี้นะคะนาคก็ลงสินค้าที่ร้านนะคะ ไปสองรุ่นสองแบบนะคะเนาะถ้ายังไงนะคะนาคก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆกดติดตามนาคด้วยนะคะเนาะใช่ คือจริงๆแล้วคือที่ร้านนาคก็คือค้าขายนะคะเนาะ ตัวเลขก็คือเป็นตัวเลขที่ชอบนะคะ ก็คือมันจะทิ้งไม่ได้ <laughs> คือตัวเลขแล้วเป็นตัวเลขที่ชอบนะคะ แล้วเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้ใครที่กดติดตามหวยลาวของนาคนะคะ เพื่อนๆพี่ดูนะคะ หวยลาวของนาคนะคะ ที่นาคบอกว่าสูตร2นะคะ สูตร2ที่ยังคลองใจนาคนะคะ ถึงเขาจะหลุดมั่ง แต่ ก็คือในใจนะคะก็คือจะไม่ทิ้งนะคะ เมื่อวานหวยออก899เลขล่าง98นะคะ ปังค่ะทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะเนาะแต่สูตรอื่นๆนี้น่าคิดว่าไม่น่าจะมาเลยนะคะเนาะหลุดหมดเลยนะคะ มีสูตร2ที่เข้านะคะ เมื่อวานเนาะ นาคก็กราบงามๆนะคะ อันนี้ก็ได้คะแนนเข้ามาก็นู่นนะคะ อีก6 เดือนก็ใช้ไม่หมดนะคะ <laughs> นาคถึงบอกไงคะว่า คือจริงๆแล้วอะ ถ้าสูตรไหนที่เดินดีนะคะนาคก็จะ เล็งแล้วก็จะเพ่งไปสูตรนั้นๆนะคะ แต่นาคก็คิดว่าเพื่อนๆพี่ก็น่าจะได้นะคะเนาะใช่ในชุดนี้ก็คือเข้านะคะเนาะแต่นาคก็จะบอกเพื่อนๆพี่อยู่ตลอดนะคะว่า คือนี้เป็นชุดเน้นนะคะ เน้นบน อันนี้เน้นล่างเนี่ยค่ะ หลัก8ก็คือมานะคะ คือจริงๆแล้วนาคก็จะบอกนะคะ คือเลขอ่ะมันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะคะ ในการคิดในการคำนวณ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ เวลานาคลงวิดีโอหรืออัดคลิปลงอย่างเงี้ยนาคก็อาจจะไม่ได้มีเวลาพูด หรือบอกอะไรเยอะแยะมากมายนะคะเนาะแต่ส่วนตัวของนาคนะคะ คือนาคลงเสร็จนะคะ ก่อนที่ว่า ฮานอยจะออกก็ดี หรือลาวจะออกก็ดีนะคะนาคก็ต้องเอามาพิจารณานะคะ คือพิจารณาให้หนักสูตรไหนที่ตัวเองชอบ แล้วอันนี้คือมันเป็นชุดที่เน้นนะคะ แล้วเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่ นาคส่งชุด3ตัวโต๊ดไปให้นะคะ ที่เช่าบูชาชุด3ตัวโต๊ดอันนี้ของนาคไปนะคะเนาะ ก็คือจัดไปนะคะ ก็คือประมาณนี้เนาะ คือจริงๆแล้วดูไม่ยากนะคะ แต่ถ้าไม่เข้าใจเข้าไปที่ระบบไลน์ แล้วก็คุยกันนะคะเนาะถ้านาคว่างนาคก็รีบตอบให้เลยอย่างนั้นก็คือคอมเมนต์มาเลยค่ะคลิปไหนก็ได้คือคอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวมันจะดีดขึ้นในเครื่องนาคเองนะคะเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วคือช่วงนี้คือนาคก็ คือถามว่างานเยอะไหม คือเยอะทุกวันค่ะแต่คือตัวเลขเนี่ยนาคบอกไว้เลยนะคะนาคทิ้งไม่ได้นาคทิ้งไม่ได้นะคะเพราะว่า มันเป็นตัวเลขที่ชอบมาตั้งแต่คือจำความได้เอาว่าอย่างนั้นแล้วกันคือนาคเป็นคนที่เรียนหนังสือไม่เก่งนะคะแต่บวกด้วยที่ว่าตัวเองอยากเรียนเก่ง ก็เนี่ยค่ะบวกลบคูณหารนู่นนี่นั่นแล้วก็มีคน มาสอนนาคนะคะเนาะ ก็คือให้ส่งให้นาคเรียนนะคะ แล้วก็ สอน คือสมัยแต่ก่อนนะคือถ้าจะเล่าคือมันนานนะคะเดี๋ยววันไหนนะคะเดี๋ยว นาคจะอัดคลิปแยกเลยเนาะถ้าว่างนะคะถ้าว่างนะ <laughs> ถ้าว่างนะคะแต่ถ้าไม่ว่างก็คือแล้วไปค่ะใช่แต่ถ้าว่างนะคะแต่ช่วงนี้คือไม่ว่างเลยนะคะน้องงานนาคก็เยอะ เดี๋ยวนาคก็ต้องขึ้นไปส่งของเลยนะคะเนี่ยใช่ เดี๋ยว เนี่ยค่ะก็ตามนี้นะคะเนาะ รวยๆค่ะ สูตร2ก็ยังคลองใจนะคะใครจะว่ายังไงคือหน้าก็ยืนไป อันเนี้ยของหน้าก็แหละ ที่หน้าทำได้หลายสูตรเนี่ยเพื่อชนนะคะแต่ทีนี้ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือมันไม่ชน ไม่ชนเราก็ต้องดูไปที่สูตรที่เราชอบแล้วสูตรที่เราเคยได้นะคะเนาะเพื่อนๆนี่พี่ จัดไปค่ะ ไม่ต้องไปอะไรคือจัดไปเลย <laughs> พูดง่ายนะคะแต่คิดยาก <laughs> คือจริงๆแล้วดูสูตรหวยกันนาคเนี่ยอย่าไปคิดเยอะนะคะ คือนาคเป็นคนที่อารมณ์ดีนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ไม่ค่อยเครียด ไม่ค่อยซีเรียสนะคะ กับเรื่องตัวเลขเนาะ เพื่อนๆพี่ๆที่รับชมนะคะ ก็ดูแล้วก็พิจารณาไปนะคะเนาะเราเคยได้สูตรไหนเราก็คือจัดไปสูตรนั้น คือแบบง่ายๆสบายๆนะคะ คือไม่ต้องไปอะไรเยอะแยะ จริงๆแล้วก็คืออย่างว่าเนาะ บางคนเขาก็ว่าตัวเลขนาคเยอะ ไม่เยอะนะคะ ใช่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือ มันเป็นหลักในการเปรียบเทียบนะคะ ที่ว่านาคเคยได้อยู่ประจำนะคะเนาะนาคก็คือได้คะแนนอยู่มาประจำก็ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อนๆพี่ก็ดูเอานะคะ คือชอบก็คือจัดไปไม่ชอบก็คือเอาไว้ก่อน แต่ส่วนตัวของนาคนาคบอกว่าเลยนาคทิ้งไม่ได้นะคะเนาะ ถึงนาคจะเอาสินค้าที่ร้านมาลงก็ยังทิ้งตัวเลขไม่ได้นะคะ เพราะว่าตัวเลขนี้คือยังสร้างคะแนนให้นาคนะคะ ยังมีคะแนนให้นาคทุกๆวันเนาะ อะไรก็คือจัดไปอันไหนที่นาคบอกได้นาคก็บอกไปนะคะ สูตรเปรียบเทียบนาคก็ลองเปรียบให้ดูนะคะเนาะก็คือประมาณนั้น เมื่อวานนี้นะคะนอยพิเศษใช่ไหมเอ่ยเดี๋ยว นอยพิเศษนะคะ ออก346เลขล่าง88นะคะ อันนี้เข้าเนาะเดี๋ยวนะคะ นี่7 7กับ5อ่ะหลุด อันนี้5อ่ะ3กับ4 5 6มา6อันนี้6กับ9 6กับ9นี้ตัวเดียวกันนะคะ0กับ7อ่ะ0กับ7อันนี้หลุด แล้ววันนี้นะคะ วันนี้6กับ9ตัวเดียวกัน เนี่ยค่ะ วันนี้เพื่อนๆในพี่ก็ดูแล้วก็พิจารณาเอานะคะเนาะชอบสูตรไหนคือจัดไป ไม่ต้องไปคิดเยอะค่ะ เพื่อนๆนี่พี่ เราแค่พิจารณาดูว่าหลักนี้เราชอบไหม เราเคยได้กับสูตรไหนเราก็คือเอาสูตรนั้นๆนะคะ อันนี้ของปกติเมื่อวานนี้ออก003เลขล่าง78อ่ะอันนี้เข้าที่0นะคะ78อันนี้0 0อันนี้6กับ9อันนี้8นี่ค่ะเมื่อวานหลุด3สูตรวันนี้อู้ วันนี้เอ้าวันนี้ทำไมศูนย์เยอะจังเลยเดี๋ยวนะคะ1 2 3 4 5 6 7ถ้าศูนย์มาลักษณะอย่างเงี้ยศูนย์จะมาอีกไหมเพื่อนๆพี่ดูนะคะ ถ้าศูนย์มาลักษณะอย่างนี้ศูนย์จะมาอีกไหม แต่ปกติแล้วนะคะ ถ้าเป็นส่วนตัวนาคนะนาคตามนะคะนาคเป็นคนที่ชอบหลักศูนย์นะคะ นาคเป็นคนที่ชอบหลักศูนย์นาคก็จะตามอย่างนี้แหละใช่แต่เพื่อนๆนี่พี่ชอบแบบไหนคือเราดูเอาแล้วก็จัดไปเลยนะคะเนาะ เอาที่เราชอบนะคะแล้วก็อันนี้คือ VP เพื่อนๆนี่พี่ดูนะคะ VP เมื่อวานนี้นะคะเมื่อวาน ออก306เลขล่าง74อ่ะ อันนี้อ๋ออันนี้ศูนย์ก็มานะคะ VP อันนี้ศูนย์ อันนี้ 6 อันนี้ 4 1 กับ 5 อันนี้ 8 กับ 3 เข้า อันนี้ 7 กับ 5 เข้า 7 นะคะ 9 กับ 6 อันนี้เข้า 6 เมื่อวานนี้นะคะ 7 สูตรหลุดแค่ 1 สูตร วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 กับ 9 ชน 5 สูตรเลยนะคะ อุ้ย ไม่ใช่ดิ 1 2 3 4 5 6 6 สูตรเลยค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ 6 กับ 9 6 กับ 9 นะคะ ชน 1 2 3 4 5 6 6 กับ 9 ชน 6 สูตรนะคะ แต่ถ้าศูนย์มาลักษณะอย่างนี้นะคะ นาคตามนะ นาคตามนะคะ แต่เพื่อนๆ พี่ๆ ก็พิจารณาดูนะคะเนาะ ว่าเราชอบหลักไหน เราชอบสูตรไหน เราก็คือจัดไปนะคะ ทุกอย่างเราเป็นคนตัดสินใจเองได้นะคะ คือนาคก็จะลงนะคะ ลงในภาพรวมๆ นะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ เนาะ อันไหนที่มีเวลาคุยกันเยอะๆ นาคก็คุยนะคะ แต่ถ้าอันไหนที่มันแบบรวบรัดตัดตอนนาคก็บอกให้นะคะเนาะ เพราะว่าฝนมันมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวคลิปนี้เสร็จนะคะ เดี๋ยวนาคจะลงของรัฐบาลไทยนะคะ ก็คือเป็นชุดวัดใจของรัฐบาลไทยนะคะ พอดีนาคทำเสร็จแล้วนะคะ ของชุดบนนะคะ แต่นาคก็ยังไม่ได้เอาลงนะคะ ก็คือเดี๋ยวก็จะลงประมาณคลิป 2 คลิปนะคะ พูดคุยด้วยแล้วก็ชุดวัดใจบนด้วย ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้นะคะ นาคก็เอาฮานอยมาลงให้เพื่อนๆ พี่ๆ ได้รับชมนะคะ 5 โมงครึ่ง 6 โมงครึ่ง ทุ่มครึ่งนะคะ เราก็ลุ้นกันนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ เอาที่เราชอบนะคะ ทุกอย่างเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ทุกอย่างเป็นแนวทางเท่านั้น ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เพราะว่าฮานอยนี้ ฮานอยของนาคนะคะ คือคนดูก็ไม่เยอะนะคะเนาะ แต่จะเยอะหรือจะน้อยอันนั้นคือไม่เป็นปัญหานะคะ เพราะว่าขอแค่ว่าให้นาคได้คะแนนเข้ามาทุกๆ วัน คืออันนั้นคือจุดประสงค์คือใช้ได้นะคะเนาะ แต่เพื่อนๆ พี่ๆ จะดูหรือไม่ดูอันนั้นนาคไม่รู้นะคะเนาะ เพราะว่านาคมีหน้าที่ทำสูตรหวยนะคะ แล้วก็ลงแบ่งปัน แต่จริงๆ แล้วก็เหมือนอย่างว่าแหละ คือถามว่ามันเน้นได้ไหม มันก็เน้นได้นะคะ แต่เพื่อนๆ พี่ๆ อะจะกล้าวัดใจหรือเปล่าแค่นั้น ทุกอย่างอยู่ที่วัดใจ ถ้ากล้าวัดใจคือมันได้ทั้งนั้นแหละค่ะ ใช่ กล้าวัดใจคือได้ทั้งนั้น เพราะว่าชุดของนาคนี่คือเป็นชุดวัดใจทั้งหมด เพราะว่าทุกอย่างคือ นาคก็จะพูดว่ายังไงเนาะ ถ้าพูดไปมันก็คือยังไงอะ นาคก็อธิบายไม่ถูกนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้เพื่อนๆ พิจารณาแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เพราะว่านาคทำเสร็จนาคก็เอามาลงเพื่อเป็นแนวทางนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ เผื่อเพื่อนๆ พี่ๆ จะเอาไปชนกับท่านใดหรือมีสูตรของตัวเองนู่นนี่นั่นก็คือจัดขึ้นมาเลยนะคะเนาะ ถ้ายังไงนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ นาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ รวยๆ นะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ รวยๆ นะคะ ก็สวัสดีนะคะ